สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคน Ciao a tutti! Oggi io voglio cucinare pelle di maiale croccante. Guardate, io ho comprato quindi mezzo chilo pelle di maiale, ho lavato. Quando noi compriamo nella supermarket, per favore lavare bene. ถ้าเราซื้อมาจากห้างเนาะเราต้องล้างให้มันดีๆนะคะ บอกทุกคน Qui ho lavato, qui la acqua. Io ho messo sale, uno cucchiaio dentro. วานใส่เกลือไปแล้วนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ Adesso quando acqua bolle noi mettiamo pelle di maiale ho lavato per bolle 30 minuti ประมาณ 30 นาทีนะคะ ต้ม วันนี้วันจะทำแคบหมูทอดนะคะ คุณลุงมาเทลสั่งวานมา อยากทำนะคะ แกบอกว่าอร่อยมาก วานทำแล้วก็วานเอาไปให้แกชิมนะคะ กระปุกใหญ่หนึ่งแกชอบมากๆเลยค่ะ แกก็โทรมาหาวานบอกว่าวาน ฉันซื้อหนังหมูไปให้เธอ ช่วยทำหนังหมูกรอบที่เธอให้ฉันได้ไหม โอเค วานก็เลยว่าโอเค เดี๋ยววานจะทำให้นะคะ Guardi, noi bolliamo 30 minuti. Questo. Lascia così per 30 minuti. มันจะไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ Dopo noi torniamo a vedere cosa facciamo prossima. ต้มก่อนนะคะ เราต้มใส่เกลือนะคะ หนังหมู ในช่วงที่เราอยู่บ้านนะคะ ทำแต่ของทานค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ Adesso passato 30 minuti, sciuiamo e noi togliamo la pelle di maiale fuori per freddo e dopo noi tagliamo pezzi piccoli. เอาออกค่ะ 30 นาทีแล้วนะคะ แล้วก็เอาออก togliamo e lascia fuori per freddo e torniamo a vedere, tagliamo, ok? ต้มไปค่ะ 30 นาทีแล้วหนังหมูเราอ่อนแล้วค่ะ Guardi così. E aspettiamo per freddo. Adesso la pelle di maiale è freddo. Basta toccando. Noi tagliamo. <clears throat> Tagliamo così. หนังหมูเราเย็นแล้วนะคะ เย็นตัวแล้วเราก็ค่อยเอามาตัดนะคะ ตัดตามไซส์ที่เราต้องการนะคะ Tagliamo così.
คุณลุงมาเทลชอบมากๆเลย วันก็เพิ่งรู้นะคะ แต่ก่อนเขาเวลาวันบอกว่าวันทำหนังหมู เขาไม่รู้ว่าทำยังไงนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ชอบทาน ทีนี้ วานเอาไปฝากเขานะคะ วานบอกว่าชิมก่อนแล้วค่อยถามว่ามันคืออะไร ชอบมากๆเขาบอกว่ามันเหมือนขนมขบเคี้ยวเรานะคะ ชอบมากๆเลย ทีนี้สั่งทำเลยค่ะ แล้วก็ซื้อหนังหมูมาให้วานทำด้วย ติดใจ แจล่าก็ทานนะคะเนี่ยเมนูนี้ ทีแรกบอกว่าฉันไม่ทาน ฉันไม่ทานพอให้ชิมนะคะ กินหมดค่ะทุกคนค่ะ ทานทุกคนเลยค่ะ ชอบแล้วก็ติดใจด้วย เพราะว่าเหมือนขนมขบเคี้ยวละ ขนมทานเล่น จนคุณลุงมาเทลนะคะ โทรมาถามว่าเธอทำยังไง ฉันอยากได้อีก ฉันอยากทานอีก แต่มันก็ใช้เวลาเนาะ เวลาเราทำแคบหมูนะคะทุกคนค่ะ Usare tante ore per fare questo menù, però buonissimo. ทำไมวันถึงไม่ทำบ่อย ก็คือนานๆทำทีค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าใช้เวลานานมาก กว่าที่จะให้มันกรอบเนาะ Adesso ho tagliato วันตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ Io voglio mettere canò povere, questo canò povere, canò povere di maiale, questo. Io voglio mettere uno cucchiaio, questo canò, io usare questo canò qui, questo pepe, io voglio mettere questo e mischiamo così, mischiamo così e lascia per 30 minuti. วันจะผสมแบบนี้นะคะ ก็ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ ทุกคนแล้วค่อยเอาไปเข้าเตาอบ Mischiamo così e lascia così per 30 minuti. Dopo noi torniamo a vedere. เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ Adesso passato 30 minuti, noi mettiamo nella forno per 2 ore e vedere. Io ho acceso forno 150. Noi lasciamo dentro 2 ore e poi ad 2 ore mettiamo ancora per pelle di maiale cotti. Così.
วานจะใส่เตาอบนะคะ บ้านเราแดดจัด ดีกว่าค่ะ ใช้แดดช่วย E domani mattina facciamo fritta. Guardi, fatto. Mettiamo in forno. ไปค่ะ เอาไปเข้าเตาอบเลย Mettiamo in forno su e giù. บนล่างนะคะ Per 2 ore. Io vorrei mettere 150 150 นะคะทุกคนค่ะ 2 ore e torniamo a vedere. เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ 2 ชั่วโมงค่ะ Passato 2 ore วันใส่ เตาอบนะคะ แค่ 2 ชั่วโมงเองค่ะทุกคนค่ะ Guardate già cotti. Noi lascia così ancora per domani. Noi cominciamo fritta. Noi lascia così per freschi e dopo noi portiamo per fare fritta. แค่ 2 ชั่วโมง <laughs> ขอโทษค่ะ แค่ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็แห้งดีแล้วนะคะทุกคนค่ะ โอเค Noi lascia così per freschi e dopo portiamo per fritta. ง่ายมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูนะคะ ตอนที่มันเย็นแล้วนะคะ 2 ชั่วโมงผ่านไปค่ะทุกคน Due ore passato, guardate. กรอบเลยค่ะ Aspettiamo per freschi, per fresca. E dopo noi portiamo per fritta. Torniamo a vedere insieme. เดี๋ยวเรากลับมาดูนะคะ รอให้มันเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปทอดค่ะทุกคนค่ะ วานอบแค่ 2 ชั่วโมงเองค่ะ
คนที่ไม่รู้ คือผมหวังว่าจะให้ความยุติธรรมกับเคสกรณีที่อำนาจผมแล้วก็ให้เป็นความผิดชอบช่วยกันนะครับผมแต่ว่าในแง่ของความเชื่อในศาสนา คนที่กระทำถึงขนาดข่มขืนไม่เป็นจะไปเป็นอัลไซเมอร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับผม การที่กระทำแบบนี้แล้วมันถือว่าเป็นกรรม เพราะฉะนั้น บาลก็จะพัดให้ลมแห่งกรรมเนี่ยฟื้นขึ้นใหม่ค่ะ ในแต่ละวันก็จะทำการทำโทษแบบนี้วันละ500ครั้ง เมื่อเกิดใหม่ก็จะต้องไปเกิดเป็นคนที่พิกลพิการทางด้านอวัยวะเพศจำนวนมาก เกิดมาต้องใช้ร่างกายแลก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ คุณกับครอบครัวมีความคิดอะไร
ก็คิดกับตัวเองว่าหนูจะสู้ทำงาน เราจะได้รับถึงทำยังไงที่อยากให้เขา อยากให้คดีมันถึงที่สุดนะคะ อยากให้มันถึงที่สุด
ปิดตาว่าได้ที่ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ให้คุณลุงมาเตล วานเอาแคบหมูไปให้คุณลุงมาเตลค่ะ นี่ แคบหมูที่วานทำนะคะทุกคน ต้องไปให้กันแบบนี้นะคะลงส่งของกัน เดี๋ยวคุณลุงมาเตลรออยู่หน้าประตู ก็แล้วก่อน
Grazie mille.
Grazie mille. Ciao, devo salutare. Ciao, grazie mille, ciao. คุณลุงมาทำอะไรไปแล้วค่ะทุกคน